หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Habeebee Areeman นะคะ รหัส ห้า ห้า อี หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ค่ะ โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปห้อง บี ค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่นี่เลย โรงเรียนพัฒนาการศึกษามูลนิธิจังหวัดสตูลค่ะ มาทำอะไรใช่ไหมคะ มาสอนค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ
S I S T T T A R. Sister, baby, stop breaking my heart. Oh no, you hurt me? No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls.
ตบมือกันให้ดังอย่าเพิ่งไปเธอตบมือกันให้ดังเก็บตัวช่างมันไปเก็บตัวช่างมันไปตบมือกันสองคนตาหูจมูกปากตา ปากตาหูจมูกปากตา
I wanna make up right now,
ขณะที่ ถูกต้องค่ะ และยีนอยู่ในไหนคะ โครโมโซม โครโมโซมอยู่ในไหนคะ อยู่ในร่างกาย ค่ะ โครโมโซมนะคะ อยู่ในนิวเคลียส โครโมโซมในร่างกายของมนุษย์เนี่ย มีกี่แท่งคะ
สี่สิบหกสี่สิบหกแท่ง
นี่เราถามก่อนมีกี่คู่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามคู่แบ่งเป็นโครโมโซมร่างกาย ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคู่และโครโมโซมเพศ
When the sky is falling.
โรคทางพันธุกรรมเนี่ยเป็นโรคที่ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่มาสู่ลูก ซึ่งมีอยู่สองสาเหตุก็คือความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายแล้วก็โครโมโซมเพศ
When the sky is falling.
ความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือผิดปกติยังไง ดาวน์ซินโดรมจะมีโครโมโซมเกินมาหนึ่งแท่ง จากปกติมันเป็นคู่ใช่ไหมคะสองหนึ่งคู่มีสองมันเกินมาหนึ่งแท่งทำให้คนที่เป็นโรคนี้นะคะจะมีอาการตาห่างจมูกแบนตัวเตี้ยท้องมาก แล้วก็ไปไปแล้วก็หมอบอกว่าเป็นโรคกระเพาะ เอ้ยเลยลงมาเป็นโรคกระเพาะค่ะ แล้วก็พอก็กลับมาให้ยาตามปกติแล้วกลับมาอยู่บ้าน อยู่ได้ไม่นานมันก็ปวดอีก แล้วไปแบบเหมือนภายในหนึ่งอาทิตย์ไปเข้าโรงพยาบาลสองสามวันครั้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นหมอที่นั่นได้วินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้าย
แล้วสุดท้าย
ค่ะ แล้วก็ อยู่ห้องอยู่ห้อง ไอ ซี ยู
ตอนรู้เป็นกระเพาะ
อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ได้ไม่ถึงเดือน แล้วก็สุดท้ายเขาก็ผอมผอมเหลือแต่ หนังติดกระดูกค่ะ แล้วก็ตามตัวก็จะมีรอยเลือดเสียไปหมดเลย กลุ่มอาการที่ดูชาอย่างนี้ และกลุ่มอาการเป็นโรคนี้ ต่อมาที่เราจะบอกข่าวนี้เกิดจากความ
ของเพศทั้งหญิงและชาย
สภาพันธุกรรม ถ้าออกมาจะได้ไม่มีความเสี่ยง วิชาชีวะไม่ได้มีเพียงเท่านี้
มายังต้องมีให้ซึ้ง
เรียนชีวะไม่ได้ของเรา Enjoy และมีความสุข
I wanna make up right now.
ตบใหม่อีกสักที ตบอีกทีดังๆ
หยุดค่ะหยุดค่ะ
อาการ double Y มีจีโนไทป์แบบใด ปลให้คนคิดว่าหน้าตาดีที่สุด
รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอาย